หมองมันอยู่นี่ได้ครับ มาลองเบิ่งครับ
อืม
สี่แผงเป็นจังไดพี่น้อง
อ้างบอกว่าเศร้าเฮ็ดก็เศร้าเฮ็ด
อุ้ยมันเศร้าบ่ได้เท่าตอนนี้จะเฝ้าเศร้า
ขี้หนังสือลง
ครีเอเตอร์ใหญ่มันจะเศร้าได้ยังไง นะ
โอ้เติมเงินมาให้ข่อย
มันช่วงบ่เกี่ยวมา
เจอแต่นิดมันมันอยู่จ้า
เน็ตธรรมดาได้ละทางนี่บ่ได้
เดือนละคือเก่าหั่นล่ะ
อันนั้นได้บ่ล่ะนี่อันมีอันโอนเงินได้บ่
บ่ได้
เออ
ไม่ยากสักหน่อย
ยังว่าแปลเงินโอ้ยโอนให้เพิ่นลดสมัยคู่มื้อนี้แต่โอนอย่างเดียว
โอนโลดครับ คันโอนนี่ก็บ่ดีอย่างหนึงเด้ครับมันหักหัวคิวไว้
ฟังดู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 
ฟังดูเอาบัญชีมาสิโอนเท่าใดหัวคิวน่ะบอกว่าอะไรบุคคล
โอนบ่ได้ครับไล่บุคคลโอนบ่ได้ครับมันเป็นผิด ธรรมเนียมครับอันนั้น
อี
นอกจากสิโอนเข้าบัญชีผมไปแล้วจะไปกดให้เพิ่นบัด
อยากหัว เออ
โอ้อัน
แล้วแต่เราเสยตัวปานมาฟ้าด่าคุณแล้ว
เอาเรื่องมันเล่าแล้วมาเนี่ย
ลองเลยลองเลยลองเลยเข้าไปลองดูลองดู ลองดูก่อนนะไอ้หนุ่ม
แสงมัน
ซัก
สองแผงสี่แผง จะเป็นยัง